ก็เล่นเป็นแม่ของคุณวิกรม ในเรื่องก็คือจะเรียกลูกว่าติ้นฟงตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่เด็กจนโต มีลูกสิบคน แม่จะเป็นคนมัธยัสถ์อดออมนะคะ ขยันทำมาหากิน มีความอดทนต่อความลำบาก ไม่ว่าจะลำบากกายหรือลำบากใจ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เพื่อพ่อและลูกซึ่งเป็นแก้วตาดวงใจของแม่ โดยเฉพาะคนโตคือคุณวิกรมเนี่ยนะคะ ในเรื่องเนี่ยเราก็จะแบบว่าสั่งสอนเขาเยอะมาก เพราะเขาเป็นพี่คนโตเพื่อที่ให้เขาไปสอนน้องต่อไปด้วยค่ะ มีความรู้สึกดีใจภูมิใจมากนะคะ ที่ในวัยนี้แล้ว ห้าสิบ กว่าแล้วเนี่ยยังได้รับบทเป็นตัวนำเป็นตัวเดินเรื่องนะคะ ได้มาดูภาพของตัวเองเล่นออกไปเนี่ยดีใจที่ตัวเองสามารถสื่อได้ออกมาชัดเจนนะคะ ถามว่าประทับใจไหม มันเป็นเรื่องที่ต้องจดจำมากกว่าค่ะ เพราะว่าไม่เคยทำงานกับการใช้กล้อง เอช ดี ซึ่งการถ่ายทำยอมรับว่ายาก ต้องใช้สมาธิเยอะมากในการคีปอารมณ์เอาไว้ ประทับใจในความยากลำบากที่เกิดขึ้นร่วมกัน นะคะ ทำให้เวลาเราอยู่ในกองถ่ายแล้วเหมือนเราร่วมทุกข์กันมากกว่าร่วมสุข แต่ว่า ทุกข์ของเรานั้นจะสร้างสุขให้กับผู้ชมได้ค่ะ ส่วนมากก็ฉากที่สอนลูกอะค่ะ ว่าให้รู้จักอดออมรู้จักมัธยัสถ์รู้จักเก็บเงินนะ แล้วก็ไม่ให้อกตัญญูต่อพ่อต่อให้พ่อจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็เป็นพ่อของลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย วัฒนธรรมเหล่านี้มักจะค่อยๆหายไปกลืนไปกับยุคใหม่หมดแล้วนะคะ แล้วก็ ประทับใจหลายๆฉากที่ได้เล่นเล่นกับคุณนิรุต ซึ่งไม่ค่อยได้เจอกันนานมากแล้ว แล้วได้กลับมาเล่นด้วยกันอีกครั้งหนึ่งแบบแค่มองตากันก็รู้ใจแล้วว่าต้องเล่นยังไง ก็อยากให้ดูกันเยอะๆนะคะ ละครสนุกในอรรถรสต่างๆกันทั้งนั้นค่ะ แต่ตรงนี้ไม่ใช่สารคดี ไม่ใช่ชีวประวัติ แต่เป็นการดำเนินเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งที่อยากให้ติดตามกัน เป็นชีวิตของคนที่เกิดขึ้นจริงๆ ในยุคสมัยก่อนที่น่าสนใจมาก แล้วรายละเอียดต่างๆ มากมายที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นละครเรื่องนี้ เราตั้งใจทำมันเกินร้อย ไม่อยากให้ละเลยสายตาไปที่อื่น เมื่อเจอไฟอมตะขอให้หยุดดู แล้วจะรู้ว่าต้องติดตามดูตลอดไป